สวัสดีครับ พบกับช่องพลายทองใบพังแตงโมนะครับ วันนี้สาวน้อยเราได้ดินใหม่นะครับ เล่นใหญ่เลยนะครับ น้องแตงโมนะครับ ของชอบเลยนะครับ ของชอบเลยดิน เฮ้ย มีแต่ดินเลย ส่วนนั้นก็พี่กำไลนะครับ พี่กำไลเพิ่งจะมาอยู่กับน้องแตงโมนะครับ วันแรกนะครับ วันนี้นะครับ น้องแตงโมก็มีเพื่อนแล้วนะครับ พี่กำไลนะครับ มาอยู่ด้วย พี่กำไลจะมัดอยู่ข้างหลังน้องแตงโมนะครับ นี่ครับ พาไปดูใกล้ๆ <coughs> นี่นะครับ เขาก็มาอยู่วันแรกนะครับ เพิ่งจะมาตอนเช้านะครับ ก็ได้เอาเขามาอยู่กับน้องแตงโมนะครับ พี่กำไลของเรา สาวน้อยเราไม่สนใจเลยครับ เล่นอย่างเดียวเลยน้องแตงโม เขาก็เพิ่งจะเอาดินมาเทให้นะครับ โมโม จะได้นอนไหมเนาะวันนี้เนาะ ได้ดินใหม่ ไม่ใช่จะเล่นทั้งคืนเลยบ่นี่ น้องแตงโมเราก็ไม่เหงาแล้วนะครับ มีพี่กำไลมาอยู่ด้วยนะครับ ไม่เหงาแล้ว นี่ครับ ก็ไม่ห่างกันมากนะครับ พี่กำไลกับน้องแตงโมก็อยู่ติดๆ กันนะครับ โอ้ สาวแตงโมขี้ดื้อ มาเร็ว มา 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 โม มา เย็นนี้ไม่เหงาแล้ว มีเพื่อนมานอนด้วยนะครับ น้องแตงโมเรา มีแต่เด็กดื้อเลยมาอยู่ด้วยกัน น้องแตงโมกับพี่กำไรนะครับ พี่กำไรก็ดื้อเหมือนกันนะครับ ชอบเล่นเหมือนกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะไม่มีเสียงพูดนะครับ ก็พอดี ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลย <laughs> ต้องค่อยๆไปนะครับ แล้วก็เพิ่งจะเปิดช่องด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อย แล้วพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ กำลังฝึกอยู่นะครับ <laughs> กำลังฝึกคุยนะครับ <coughs> นะครับ พี่กำไรก็กินใหญ่เลยนะครับ แต่นู่นจะเป็นพี่เป๊ปซี่นะครับ บ้านพี่เป๊ปซี่นะ หลังคาเขียวนะครับ น้องแตงโมก็ไม่ค่อยได้ไปหาเลยนะครับ เพราะว่าพี่เป๊ปซี่เราเพิ่งจะหายตกมันนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไปนะครับ ก็ไม่ไกลกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ พี่เป๊ปซี่กับน้องแตงโม น้องแตงโมนี้จะอยู่ข้างหลังบ้านพี่เป๊ปซี่นะครับ เดินไม่นานครับก็ถึงแล้ว นี่ทางไปนะครับ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าจะนิ่งได้ต้องกินนะครับ น้องแตงโม ถ้าไม่มีของกินอะ ไม่นิ่งเลยครับ จะเล่นตลอด ถ้าได้ดินมาใหม่นะครับ แตงโมก็มีเพื่อนเยอะแล้วนะครับ อยู่ข้างๆ ก็ อันนี้จะเป็นพี่แอนนานะครับ จะอยู่ข้างหน้านี่แอนนา ส่วนนั่นเป็นพี่โบนะครับ อยู่ข้างหลัง ก็มีสามเชือกสี่เชือกนะครับ อยู่ด้วยกัน อยู่ติดกันนะครับ เวลาเล่นก็เล่นด้วยกันหมด ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพลายทองใบพังแตงโมด้วยนะครับ สวัสดีครับ